ไม่ได้มันฆ่ามันให้ได้ฆ่ามันให้ได้เลยไม่นะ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  เฮ้ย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  กราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผมเองนะครับผมนักฆ่าล่าปีศาจในตำนานที่มีดาบสายรุ้งเป็นอาวุธประจำตัวกันนะครับผม วันนี้ผมก็จะกลับมาเพื่อผมจะมาสอนทุกคนว่าวิธีฆ่าบอสครับ นี่ เป็น skill ไม่ได้ถูกโจมตี ล่อมันเป็นฝูงครับก็ นี่ครับนี่คือวิธีแล้วนี่คือวิธีที่ อันนี้คือวิธีที่เด็ดสุดนะครับผมนี่คือการฆ่านี่ นี่สองที่ตาย อุ้ย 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 ถ้าผมก็จะชนะแล้วผมก็ได้ฆ่า เวลาสังหารหมูไงล่ะ โอ้โห เอ้ยจ้า เอ้ยจ้า ชนะแล้วไปครับไปตัวนี้ โอ้ผมพยายามครับสู้แบบไม่มีเลือดเพราะผมจะไปสู้กับบอสไง ผมแบบมันเต็มเลยแต่กูพยายามตั้งใจเพราะผมมันเทพ ทรูแห่งการปราบบอสไงล่ะ อี เพราะผมมันเทพทรูในตำนาน ที่เก่งที่สุดในโลกไงเลย เดียวจอด แกฆ่าฉันไม่ได้นะมันอยู่สูงสูงกับพวกแกเอ้ย ยังตรงนี้ได้วะตรงนี้ได้นี่วะตรงนี้ น้องครับต้องใช้สมองเป็นหลักเพื่อเป็นการทำหลบการโจมตีซะ ต้องใช้สมองเป็นหลักเพื่อหลบการโจมตีพวกนี้ไม่งั้นก็ตาย โอ้ยยาเอ้ยจ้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 าบุกตัวตัวครับบุกตัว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 สู้สู้ตัวสู้ใจตัวใจเอ้ยเอ้ยแค่นี้มันอ่อนนามุกเก่าอ่ะ ผมฆ่าตายหมดเลยผมมันเทพอ่ะเอานี่ไปแดงซะกูจำประสบการณ์แย่กว่ามึงได้ ก็ผมเคยฆ่าแล้วผมก็สามารถฆ่ามันเองได้ง่ายเลย ไงล่ะ นี่ มาอารมณ์ผมหน้าผมค่อยฆ่าหมูคณะเลย นี่คือแผนสุดสัตว์ของผมเอง ยังเฟี้ยวอ่ะ นี่ยังฉลาด ให้สมองเป็นหลักใช้กำลังเป็น เป็นแล้วมันเหลือครับ เป็นแม่งเลย นี่สมองเป็นหลัก สมองต้องใช้สมองในการต่อสู้พวกนี้เพราะว่าพวกนี้มันโคตรโหดเลยโอ้โหดเบาๆแล้วผมเริ่ม11แล้ว มันต้องรวมมันนี้เข้ามาแล้วผมก็จะอัดหน้ามันเต็มๆอุ้ยไฟวิญญาณปื้มเลยนิดเดียว นี่เรามันรวมตัวกันไหมผมค่อยอีกพันทีเดียวเลย เป็นวิธีเดียวที่มาฆ่ามันได้ง่ายได้ มันเป็นวิธีที่รวมหัวได้โคตรเก่งเลย เป็นวิธีที่ผมคิดค้นขึ้นมาเองเท่านั้นนะผม คือเลือดผมลดน้อยสุดๆเลย เขาเรียกว่าน้อยเหรอวะ โอ้โห อดไปเกือบเยอะแต่ก็ยังดีที่ผมรอดไปได้ครับผมไม่ได้พูดงี้หรอก ไอ้แม่งเลย ไอ้ยอ ไอ้ยอ ไอ้ยอชนะแล้ว แต่ผมลืมเก็บนั้นไว้เพราะว่าบอสนี่มันอัดหน้าผมก่อน บอสมึงจะฆ่ามึงเพราะตอนนี้มึงกำลังสนใจเฮ้ย สนใจแม่งเลยโอ้ยตรงนี้ไม่ได้มันปอบ เฮ้ยเรื่อยๆเลยนะ โอ้ไม่นะมันมาแล้ว นี่แน่เป็นไงเป็นไงเป็นไง เจ็บแต่สิ โอ้โหโอ้โหโอ้โหมึงมีให้ดาบอ่ะเปงนี่เอ้ยไม่โดนปอบ ว่าเข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้ามาเดี๋ยววะโจมตีโจมตีแม่ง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 นะมันโจมตีผมเลเวล22แล้วไม่นะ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  เนี่ยมาดีมาดีผมโจมตีไม่ได้ครับผมมันต้องรีบโจมตีอย่างเร็วด่วนเลย เพราะเวลามันหิวเลือดมันต้องรีบครับนี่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 เร็วนี่เร็วนี่เร็วเต็มเต็มเต็มเลยกว่าไป นี่ไปไหนครับผมแม่ครับ สงการการฆาตกรรมเงี้ยสวนกลับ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  นี่ ไม่บอสนี่โคตรโหดเลยครับผมโคตรจริงนะโคตรโหดเลย ไม่นะไม่นะอย่างนี้แหละ นี่เลยนี่อย่างดีนี่ เสร็จผม ตายซะ โอ้ไม่นะมันเป็นแบบคุณสมุนมันกูตายนอน มามองรีบเราลงกันโจมตีโหโหนี่นึกว่าดาบฆาตสมุนว่ะ <laughs> Demon Slayer อุ้ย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 ตัวตายโอ้ไม่เอาตายตายเอาไปเอาตายเอาไปเอาตายโอ้โหไม่เอาไปเอาตายเฮ้ยมันยังหมดวะเฮ้ยอยู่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 เฮ้ยอยู่อยู่อยู่ไม่ได้ไม่ไม่ไม่กูตาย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  มารอดได้รอดไปได้รอดไปได้ผม ว้าวว้าวตาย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  มีเหลืองไหมมีเหลืองมีไม่มีดอกเลยวะไม่มีดอกไม่มีดอกไม่ดอกเหมือนกันโอ้กูตายแล้วที่หนึ่งเอง มันก็สวยดีครับ ไม่ไม่ ไม่มันจะดูวิญญาณผม ว่าแล้วมันดูวิญญาณผม อันหน้ามัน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 แม่งไม่นะมันสมาโต ไม่ใช่มันใช่เดอะสมาโตกูตันเลย มันใช่เดอะเวิร์กไงมันใช้สมาโตผมต้องรีบเรียบหลีเลยเพราะว่าถ้ามันใช้ skill แล้วมันอะไรกูตายมันเนื้อนั้นงาน skill นี้นะผมโคตรเกลียด skill นี้เลยผมตายหามาแล้วแล้ว skill นี้แหละ skill อย่างแรงนะ skill นี้อย่างโคตรแรงเลย คือมันแรงกว่านั้นอีกโอ้โหมันย่างมันย่างมันย่าง นี่ผมรู้ทันนะผมรู้ทันนะผมรู้ทันนะ นี่ที่ผมมารู้ทันนะผมมันรู้ทัน นี่ผมมารู้ทันนะผมมันรู้ทัน อันนี้ไปกินซะ นี่มันอัดหน้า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 มัน เดี๋ยวเรากูจะไม่รู้อ่ะนี่ นี่อัดหน้ามันเลย <laughs> มันตายแล้วล่ะ นี่คือผมต้องแลกชีวิตเพื่อสามหัวใจเลยนะ ไม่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  ไม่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 เออเต็มเต็มเลยกว่าไอ้ดีครับจุบตี ผม ตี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 เอ้ยเอ้ยไม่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 นะมันใช่ท่านี้ทั้งนั้นไม่ไม่เออจังหวัดแหละฮ่าฮ่าวันนี้ครับจังหวะนี้ผมมาฆ่ามันได้ อย่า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 เรื่องชีวิตต้องแลกด้วยชีวิตครับต้องแลกด้วยชีวิตไม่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 นะไม่นะ เออเต็มเต็มเลย เอานี่ไปกิน เฮ้ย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 อันนั้นไอ้บอสบ้าบอสผีบ้ามึงตายซะ อมพองมาใจมึงมาแล้วไม่นะมึงหิวด้วยด้วย โอ้ไม่มันใช้เกียร์มรณภาพมันจะ ฆ่าผม ไอ้สิมันใช้คาถาพิเศษผมต้องฆ่ามันซะไม่นะไม่นะไม่นะไม่ใช่บ้านี้โอ้มีตัวนี้ด้วยโคตรตัวป่วนเลยหมอนี่ เพราะว่ามันตัวป่วนยานมากมากผมต้องฆ่ามันเลย นี่ตัวป่วนเพราะมันนี่ตัวป่วน ต้องฆ่ามันเพราะมันเป็นตัวป่วนไอ้เวรนี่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 มันตัวไม่ผมโดนปวดช่องว่างครับผมต้องรับต้องรีบฆ่านี่เลยเร็วด่วนเลยไม่มันจะตายมันจะตายมันตายมันจะตายมันจะตายกูตายกูตายจริงๆด้วย มันโหดมากครับผมบอสนี้โหดโหดเลยต้องฆ่ามันให้ได้ต้องฆ่ามันให้ได้ต้องฆ่ามันให้ได้เลยไม่นะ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  เยอะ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  ไอ้พวกบ้าไอ้พวกบ้าไอ้พวกบ้า ไอ้พวกบ้าอย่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 าเลือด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 เอ้ยเอ้ยนี่นะนี่นะ เออ เอาจะเอ้ย เออไปตายซะไอ้เว้ยมันใช้สมาต่อไม่นะกูตาย เอ้ยไม่เลย ไม่มันใช้ทางนี้อีกแล้วเออเต็มเต็มเลย นี่นี่นี่ผมนี่โคตรจะใจกล้ามาตีหมอนี่เลย นี่ผมโคตรจะใจกล้าเลยอะ นี่ผมโคตรจะไม่ใช่ท่านี้โอ้โหดูโอ้โหตีอย่างแรงว้า มันเต็มคือผมเกือบตายอ่ะ มันใช้ท่านี้นะคือแสดงตัวเฮ้ยลงตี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 หมอนี่ลงตีมอสลงตีนี่เพื่อหยุดยั้งกันนั่นที่รถมัน นั่นก็เรียบเรื่องมันนะผมนั่นตีที่เพื่อหยุดยั้งกันที่รถมันคือซะ แล้วมันก็จะตายครับผม มาโคตรมัน นี่มันขึ้นแล้วขึ้นแล้ว นี่ผมมาเล่นชีวิตเพื่อจะความตายนะ แลกไปด้วยชีวิตครับแลกไปด้วยชีวิต แลกไปด้วยชีวิต <laughs> ตายซะไม่นะไม่ใช่ทำงานนี้มันกูตายแน่นอน เกือบตายเหลือ20เอง ตายแน่นอน เยอะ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 ตายใส่บอสหน้าตูดกูจะตายแล้วบอกว่าไม่ไม่อย่าใช้ด้านนี้อย่าใช้ด้านนี้ไม่ใช่ด้านนี้ เกับฉันแล้วเนาะเกับฉันแล้วเกับฉันแล้วเกับฉันแล้วไม่นะ ไม่นะไม่ใช่ด้านนี้ไม่ใช่ด้านนี้กูตายแน่นอนเลย ว่าแล้วว่าแล้ว อ่าฮะ คิดแล้วนะว่าฉันยังไม่ตายง่ายๆนะ ที่ดูวิญญาณฉันนะเก็บคิดแล้วว่าตอนนี้ผมเป็นนักฆ่ายักษ์ในตำนานไงแหละ ทั้งตอนนี้ผมมีอันพวกยักษ์ทุกตัวแล้วแต่นายโง่ แล้วด้วยชวนมึงด้วยไอ้โง่ ไอ้แค่นี้เหรอนั่นแหละไอ้โง่มันเสียอย่างนั้นว่าแล้ว อันนี้เมื่อไหร่ผมต้องรู้ว่ามันต้องเสียพวกนี้ผมแน่นอนนะผมต้องรีบฆ่าเลยตัวป่วนเลย พวกตัวป่วนพวกเนี้ยตัวป่วนผมเลยมันปั่นพญานาคปั่นพญานาคก็ปั่นพญานาคแต่ผมก็รอดไปได้เพราะผมมันเทพมา เอ้ยจะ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  เอ้ยเอ้ย ไอพวกบอสหน้าโต พวกนี้มันก็มามันขบวนเลยวะ มาเดี๋ยววะจะตายให้ได้เลยจะสู้มันก็ไม่ได้วะอะไรมาพวกเป็นไรพวกเป็นไร เอ้ยเอ้ยเอาแกผิดแล้วนายนุ่ม อันนี้เก่งๆตัวนี้แหละ เฮ้ย เออใช้เคียวมรณภาพหรือเปล่า ว่าแหละ หยุดชังหยุดใช้สังออโต้ว่าแล้วต้องใช้สังออโต้แน่นอนต้องรีบหนีครับต้องรีบหนีต้องใช้ท่านี้รวดเร็วนี่ไม่โดนไม่โดนไม่โดนครับไม่โดน นี่นี่ต้องใช้ท่านี้ไม่ไหนผมต้องรีบหนีทันทีเลย นี่ไงท่านี้นะต้องรีบหนีเร็วเร็วสุดท้ายผมก็โจมตีมันเลยมันตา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 ยไอ้บอสเวนมึงได้ตายแล้ว เราจะยืนเลือดได้เงินเหรอผมมันรู้ทันนะผมมันรู้ทันผมมันโคตรเก่งผมมันโจมตีได้เก่งสุดเลย แกตายแล้วพวกแกตายแล้วขอโทษดิแกตายแล้ว แกตายแล้วนะไอ้ยบอสหน้าตูด เอานี่ไปกินซะ นั่นน่ะ ดาบมรณภาพไม่นะไม่ใช่ดาบมรณภาพมันแต่แน่นอนผมจะพยายามสู้เพื่อสุดชีวิต ต้องแต่แน่นอนนี่มันนอนครับมันนอน ผมเสียไปทางจะเพื่ออะไรครับผมต้องครับต้องช่วยชีวิตเพื่อเอาชีวิตทุกอย่างเออไปตายไซบอส เฮ้ เกือบตาย เรื่องเดี๋ยวแค่นี้เอง23นี่นี่คือพยายามผมที่ผมพยายามมามากกว่า500 ปี